สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ เป็นของว่างเนาะ นั่นก็คือสลัดโลนะคะ สลัดโลของกบจะเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่อ้วนเนาะ สลัดโลของเรามีอะไรบ้างนะคะ นี่คือแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะเป็นแผ่นปอเปี๊ยะยวนนะคะ แบบนี้นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะกบว่าเพื่อนๆทุกท่านก็น่าจะรู้เนาะ โอเคกบก็ตัดครึ่งเนาะ นี่ก็คือไข่ต้มนะคะ อันนี้ก็คืออกไก่ฉีกนะคะ อกไก่ต้มฉีกนะคะ อันนี้ทูน่านะคะ น้ำจิ้มนะคะ ก็จะมี กระเทียมพริก รากผักชีนะคะ กบใช้ก้านผักชีเนาะ น้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลา น้ำมะนาวนะคะ ผักของกบก็จะมีแค่นี้นะคะ มี ผักชี ผักสลัด แครอทนะคะ โอเค เราไปทำน้ำจิ้มกันก่อนเนาะ โอเค เราได้น้ำจิ้มแล้วนะคะ นี่ กลิ่นพริกนี่มันฉุนจริงๆนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องระวังนะ กบนี่สำลักไปแล้วหนึ่งรอบ ปิดกล้องไม่ทัน ปิดกล้องเกือบไม่ทันพูดผิด นี่เราก็ได้น้ำจิ้มแซ่บๆแล้วนะคะ เพื่อนๆคะกบขออนุญาตใส่ถั่วนะคะ เพราะว่ากบลืมบอกไป ลืมบอกต้นคลิปว่ากบจะใส่ถั่วด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ นี่ใส่ถั่วลงไป กบเป็นคนชอบกินน้ำจิ้มถั่วมาก ตรงที่มันละเอียดละเอียดนะคะเพื่อนๆใส่ลงไป มันก็จะนัวมันๆนะคะเพื่อนๆ น้ำจิ้มของเราก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว โอเค นะคะกบก็จะนำแผ่นปอเปี๊ยะของเราลงไป โดนน้ำ นี่ ผักสลัด แป๊บนึง เราก็จะเอา ผัก ของเรานะคะ เสียงเด็กเต็มเลย ใส่ผักลงไป ใส่ทูน่า โอเค จับ หกตรงนี้ ทำให้มันแน่นๆ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะหั่น ชึบเลยนะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ใส่ทูน่า ผมก็จะมาวาง ในจานของเรานะคะ นี่เป็นง่ายๆ แล้วก็ทำอีก มือกบเปียกไงคะเพื่อนๆแล้วมันโดนเหมือนเดิมค่ะ กบตัดไม่ดีนะคะเพื่อนๆทีนี้เราจะทำเป็นไข่ มาวางตรงนี้ สองข้าง ใส่ผักลงไป ทับอีกก็ได้ ใส่ผักชี ลงไป จริงๆมีแตงนะคะเพื่อนๆแต่ไม่ได้ทำมาใส่ แค่ โอเคก็จับ ทีนี้ก็ม้วน ม้วนไป ไปเรื่อยๆ นี่ ตัด นี่ไม่สวยนะคะเพื่อนๆอันนี้ เป็นไข่ ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะคะ เป็นไข่ไม่ค่อยสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ ชุบ ผักสลัด มือก็พันละวันเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> มือก็พันละวันพันละวันกันเลย แล้วก็เอาแครอทมาใส่ เอาไก่ ของเรามาวางเลย โอเค จับม้วนขึ้นมา นี่ ก็พยายามจะ นี่ค่ะ
Voilà.
ข้างในเป็นไส้ไก่ โอเคแล้วก็มาวางเลย ตอนนี้ <laughs> ถ้วยน้ำจิ้มขยับออกไปหน่อย โอเคก็ เดี๋ยวกบจะทำอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ อาจจะม้วนไม่สวยงามสักเท่าไหร่นะคะ มีไส้ทูน่าอันนี้ไข่นะคะ ส่วนอันนี้ก็อกไก่นะคะ ม้วนอาจจะไม่สวยงามนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ไหนไหนไหน อ๋อ สายตาอ้าย ตัวเองสวยงามที่สุด
<laughs> ไม่รู้ว่าเขาชมอาหารหรือว่าเขาชมกบนะสายตาอ้ายตัวเองสวยงามที่สุดแต่มือชี้ไปที่จานอาหาร <laughs> ความหมายของอาจจะบอกว่าในสายตาของเขาอาหารน่ะ อาหารที่กบทำน่ะสวยงามที่สุดกบว่าคิดว่าเขาน่าจะพูดแบบนั้นใช่ไหมที่รัก
Yes, ma'am.
<laughs> โอเคค่ะมีเรื่องขำๆให้เพื่อนๆฟังอยู่เรื่อยๆเลยนะคะน้ำจิ้มแซ่บๆโอเคค่ะเพื่อนๆไปแล้วรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ